สวัสดีครับวันนี้ผม yokekung นะครับวันนี้มาพร้อมกับแอปชื่อ Zodio นะครับผมจะเป็นแอปที่แนะนำว่า ในบริเวณละแวกที่เราอยู่นะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับปั๊มน้ำมันนะครับตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับเป็นผู้ช่วยเรา ที่ดีเลยนะครับแต่ว่าชื่อแอปก็จะเป็นชื่อเป็น Restaurant นะครับผม อ่าแล้วก็ก็จะมีสรรพคุณต่างๆบอกนะครับก็ สมมติว่าเราอยากจะหาร้านอาหารที่ใครๆก็พูดถึงเฮ้ยอยากไปหา อะไรอร่อยๆกินแต่ว่าหาไม่เจอสักทีก็ลองหาดูแอปนี้นะครับแล้วก็ อยากจะหาปั๊มน้ำมันนะครับอยากจะหาหมอด่วนเฮ้ยไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ใกล้ๆมี มีมีคลินิกหรือมีโรงพยาบาลที่ไหนใกล้บ้างนะครับผม Zodio ก็เป็นแอปที่ทำให้อ่าคุณสามารถที่จะหาแล้วก็รีวิวโดยเฉพาะร้านอาหารนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงสปาพวกนี้นะครับแล้วก็โรงแรมสวยๆนะครับ จริงๆมีเยอะมากเลยครับทั้งรอบตัวเลยผับคาราโอเกะอู่ซ่อมรถร้านอาหาร ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยเยอะเลย นะครับก็ มีหลายที่อยู่นะครับที่แบบ สามารถที่จะ หาได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นตัว อ่าหน้าตาแอปนะครับ ครับผมอันนี้คือหน้าตาแอปนะครับ interface นะครับ อ่าขนาดแอปนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า เมกนะครับแล้วก็ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ จาก Monster Media นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแอปกันเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ แอปตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ผูกกับ Account ของ Facebook ได้นะครับผม อันนี้ก็จะมี มีการเช็คเรื่อง network นิดนึงนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะใช้เนี่ยอยากจะให้ ตรวจสอบ สามจี ให้ดีนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะต้องใช้งานร่วมกับ Location Base นะครับ จี พี เอส นะครับแล้วก็ สามจี ในการเข้าถึงแผนที่ด้วยนะครับผม ก็หลักๆนะครับก็จะมีหน้าตาตรงนี้นะครับเขียนรีวิวนะครับผม หาจุดใกล้เคียงนะครับก็เช็คอินนะครับผม แล้วเราก็จะดูเพื่อนได้ด้วยก็คือเหมือนเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอันหนึ่งนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็คือ ของผมเองนะครับ อ่า Zodio in กรุงเทพนะครับผม อันนี้ก็จะดูมีว่าเรามีรีวิวเท่าไหร่ following follower เท่าไหร่นะครับผม รีวิวเช็คอินนะครับ photo นะครับ leaderboard คุ้นๆนะครับ นี่มีใครมั่งนะครับ มีน้องตีด้วยนะครับผม แล้วก็มีคุณเจริญนะครับ ก็หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับผม มีพอยให้ด้วย ก็คล้ายๆกับ Foursquare ครับผม นี่มี award ด้วยนะครับ มี bookmark นะครับ อ่า แล้วก็เราไปดูกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็จะหาพวกร้านอาหารหาอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไปดูกันว่า แถวนี้มีร้านอาหารอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อ่า นะครับ มาแล้วครับผม ลองดูกันนะครับผม ชิคกิชิกเลททองนะครับผม ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีรีวิวนะครับ ของไทยนะครับ อ่า นะครับ อ่า มีเยอะเลยนะครับ ก็แถวนี้มีร้านอาหารอะไรน่าสนใจก็ลองดูนะครับผม อ่า นอกจากนี้ก็มีโรงแรมนะครับ มี อ่า ร้านเบเกอรี่นะครับผม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง beauty spa entertainment เอ ที เอ็ม นะครับผม ปั๊มน้ำมัน อ่า มีร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาสถานที่ต่างๆได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็พอเราเข้าไปในสถานที่ที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถที่จะเขียนรีวิวได้ด้วยนะครับ อย่างตรงนี้นะครับผม สมมติว่าผมเข้าไปที่ร้านอาหารนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับว่า อ่า ร้านอาหารมีทั้งหมดกี่ดาวนะครับผม นี่ อันนี้มีคนถ่ายรูปมาละนะครับ มีการเขียนรีวิวได้ด้วยนะครับ ลองดูนะครับผม อ่า นี่มาครับ อ่า อันนี้คือคนที่เล่นนะครับ แล้วก็คนที่ถ่ายรูป เราสามารถที่จะไปกดไลค์เขาได้นะครับผม หรือคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับผม อ่า นี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นการเขียนรีวิวนะครับผม อันนี้ก็ฮาฮาดีนะครับ อ่ะ ใครทำเธอท้อง เอ๊ะ ทำไมต้องชื่อนี้นะ อยากรู้มาลองกัน อ่า นี่แหละ อันนี้มีรีวิวนะครับผม เพิ่มรูปได้โดยเช็คอินก็ได้นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวเบสที่ให้เราดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า เราแชร์ได้ด้วยนะครับผม แชร์ไปทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลได้นะครับ อ่า ก็อันนี้มีแผนที่มี direction ให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่า แล้วก็นอกจากตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเขียนรีวิวนะครับผม อ่าเขียนรีวิวก็คือสถานที่ก็แจ้งไปนะครับ อ่าแล้วก็ location นะครับก็ จัดไปนะครับตรงนี้ เช็คอินก็เหมือนกันนะครับเช็คอินก็ อ่าสามารถที่จะเช็คอินได้นะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับผม อ่าก็เท่าที่ดูก็ค่อนข้างที่จะ อ่า แม่นยำพอสมควรนะครับ อืมแล้วก็จะมี feed ครับ feed ก็จะมี feed น่าจะมีเพื่อนๆเล่นอยู่นะครับ ว่าร้านไหนเป็นยังไงนะครับผม อ่า แท็บอัพนะครับผม อ่ามีพี่หนุ่ยด้วยนะครับผม อ่าส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเล่นกันอยู่ นะครับ อ่าพวกนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเพื่อนเราที่แนะนำร้านอาหาร ที่น่าทานนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือเราไปไลค์รูปเมื่อกี้นะครับ อ่าแล้วก็ จะมีในส่วนของ friend นะครับ friend นี้ก็นี่แต่ละคนก็จะมี friend นะครับผม ก็เท่าที่ดูมีคนเล่นอยู่เยอะอ่าอย่างนี้นะครับน้องตีนะครับ นี่เลยมีอยู่ห้ารีวิวนะครับ ตามอยู่สี่คนแล้วก็มีคนตามอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม อ่าก็มีร้านอาหารที่น่าสนใจนะครับ อ่าแล้วก็เพื่อนนะครับนี่ รูปถ่ายนะครับ leaderboard นี่เห็นไหมว่า น้องทีก็จะมีคะแนนอยู่ นะฮะได้ award ด้วยก็ลองเล่นดูครับ แอปนี้สนุกสนุกดีนะครับก็จะมีหลายอย่างให้น่าเล่นดู นะครับอ่าอย่างเมนูก็จะมีนี่ครับผม อ่า home นะครับผมที่หน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละเช็คอินนะครับผม อ่าก็เหมือนกันเหมือนคล้ายๆ Foursquare นี่แหละ search นะครับก็ดีผมว่าผมชอบปุ่มนี้เร็วดี feed เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับผม หลักๆก็หน้าหน้าเมื่อกี้หน้าแรกก็โอเคแล้วล่ะนะแล้วก็ มีนะครับก็เป็นข้อมูลของผมนะครับ ยังไม่รีวิวไม่ทำอะไรเลยนะครับก็ ลองมาเล่นกันนะครับลองมา add กันดูนะครับผมก็ใช้ชื่อนี้นะครับผม นันทวิทย์ตีนะครับผม เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็น yokekung อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ เชื่อมโยงกับ Facebook อยู่นะครับก็ใครสนใจนะครับก็ลองเล่นดูครับผม กับแอปของ Zodio ครับผม นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ